ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ป้าต๋อยคนมีเส้นก็สิได้มาขอโชคขอลาภกับปู่ตาผาขาวเนาะค่ะ ปู่ตาผาขาวอยู่บ้านชะโดพนมไพรเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มานำกันสามช่องค่ะหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเส้นเนาะค่ะมาตามต่อขอโชคขอลาภกับปู่ตาผาขาวบ่ได้มาโดนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ยกับปู่ตาผาขาวเนี่ยงวดนี้จึงมาตามต่อขอโชคขอลาภก็หวังว่าปู่เพิ่นก็สิโปรดสิผายก็สิให้คือเก่าแหล้วเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาหาปู่โดนก็เป็นงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเส้นมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมไว้นำในเด้อค่ะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาไปพ้อกับทีมงานเนาะค่ะเนาะไปค่ะเนาะค่ะมานำกันสามช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเส้นเนาะค่ะเนาะซึ่งมานี่ผู้พามาเนาะค่ะท่านผู้ชมทะเบียนรถทะเบียนรถทะเบียนรถอย่างงามค่ะท่านผู้ชมเนี่ยอย่าลืมเด้อเจ็ดศูนย์หนึ่งนี่ค่ะเจ็ดศูนย์หนึ่งทะเบียนรถเนาะค่ะอย่างสวยค่ะกับปู่ตาผ้าขาวเนาะค่ะมาในรูปแบบกลางกลางวันเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับปู่ตาผ้าขาวค่ะ
ป้าต๋อยจำได้บ่มอไซค์คันดำ
แม่น มอไซค์คันดำ
ที่ล่าสุดมอไซค์คันดำที่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ผู้ว่าไปซื้อมา อ่าทะเบียน หนึ่งเก้าเก้าหก
เนี่ยหนุ่มอาร์มเอารถเข้าบ้านยามใดเนาะค่ะเนี่ย
ออกทั้งหนึ่งเก้าออกทั้งเก้าเก้านะครับท่านผู้ชม นี่งวด
กบเจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ
งวดนี้น้องอาร์มได้รถคันนี้มากครับ ทะเบียนเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ
เจ็ดศูนย์หนึ่งอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
อย่าลืมนะครับเนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เนาะค่ะ แต่ว่า มีความรู้สึกว่าปู่เพิ่นสิให้อยู่ดอกเอาเดี๋ยวแปลกเนาะ มาที่แรกๆนั่นแหมแดดเปรี้ยงๆเลย
แต่ผมมีแหละ
เออบัดที่นี่บ่มีแดดอยู่ดีๆก็บ่มีแดด
เพราะว่า อยู่หน้าศาลมันแดด
แม่นแดดส่อง
ฮ้อนเด้เจ๊ต่อย
แม่น แดดร้อน
ว่าเด็กต้อง
อืม ไปเนาะค่ะเนี่ย
คุยกับหนุ่มอาร์มอยู่ มันจะเป็นนางตากแดดตกเป่าขอเด้อ
อืมเพราะว่าแดดแห้ง จู่ๆก็บ่มีแดดค่ะท่านผู้ชม
พอดี นี่ก้อนขีดฝ่ามาบดบังแดด
อืม บ่น่าเชื่อเนาะค่ะ
ดูนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยบ่มีแดดเลย มามาถึงที่แรกๆน่ะแดด เฮ็ดจั่งใดน้อสิมานั่งจั่งใดขอปู่แดดเปรี้ยงๆจั่งซี้ว่าซั่น เนี่ย ไปๆมาๆก็บ่มีแดด แสดงว่าปู่เพิ่นบังไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อไปสถานที่หม่องใดสถานที่ต่างๆศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ก็ไปกราบปู่ขอปู่ว่าคันเห็นแดดเปรี้ยงๆก็ บอกว่าขออย่าแดดลูกหลานมาขอโชคขอลาภจั่งซี้ก็บ่มีแดดค่ะท่านผู้ชม จังมื้อนี้คือกัน มาฮอดนี่แดดแดดเปรี้ยงๆเลยแดดบักแฮงหนึ่ง จู่ๆก็บ่มีแดดเนาะค่ะ เอาแสดงว่ามีคนมากราบมาไหว้ขอโชคกับปู่หลายตอนนี้
อืม
เบิ่งแน่น่ะ
แม่น
เป็นต่างหูต่างตาเลย
เพื่อจะได้โชคได้ลาภนำเออ
อืม
เพราะมันศักดิ์สิทธิ์เด้เจ๊ต๋อย
แม่น
ศักดิ์สิทธิ์
อืมนี่เนาะกับปู่ตาผ้าขาว
นะครับ
เคยเข้ามาแล้วเด้ตรงๆสามโตก็ได้มาแล้วเด้นี่ สามโตตรงๆจำได้บ่
เออตด
หนึ่งศูนย์หกตอนนั้น
เออหนึ่งศูนย์หกนะครับท่านผู้ชม
ที่มา ตอนแรกนั่น
เขาเอาต่อมากับเขาอยู่หลายงวดอยู่เด้
แมนกับเขามาเรื่อยๆ
เลข แม่น
กับปู่ตาผ้าขาวเนาะค่ะ งวดนี้ก็คิดว่าปู่เพิ่นก็สิให้อีกเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน
ต่อไปเดี๋ยวเอามาเตรียม
กราบไหว้ขอโชคขอลาภนำปู่เนาะ
เอ่อกราบไหว้แล้วเตรียมธูปเทียนเอ่อของเซ่นไหว้กัน กันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องเตรียมสิ่งของทั้งธูปเทียน
อ่ะ ปู่ตาปากขาวเด้อลูกหลานมื้อนี้สิมาขอแค่เลขถูกเลขเซ็บซี่นาต่อยนะ
แม่น
สองอย่างพ่อ ให้ปู่จับมือลูกหลานหยิบเอารถตรงๆนะปู่เด้อ ได้มาแล้ว
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
อาต่อย
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องหนุ่มอาร์ม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีด้วยครับผู้ชมนะทางช่องป้าต๋อยช่องมาวินด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
วันนี้มาอยู่ที่ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวที่อยู่อำเภอพระไพนม
พนมไพร
เออพนมไพร
พนมไพรอ่ะ
พนมไพรครับผม
มีคนสมเด็จท่านปล่อยท่านเนี่ยเรียนท่านนี้ไหม
เรียน
เออมันหูใจท่านแหละตัวนี้ นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้มาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีสองอย่างพอ นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาพ่อหายยังบอกปูเอ้ยบางแดดไหนเด้อปู
แดดไปท่านผู้ชม แดดมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
พ่อหายยังเบาได้บางแดด
เออ อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยเด้อกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่ติดตามป้าต๋อยคนมีเซนส์พิมพ์คำว่าป้าต๋อยคนเอ้ารถห้อง
นะ นั่นบอก
ติดดิ ได้ยินเสียงยินเสียงติดยินเสียงติด
เอาเดี๋ยวนี้แต่เสียงเขาเห็นยังบุขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยข้างล่าง
บอกอยู่ข้างในยินเสียงติดสิ พิมพ์คำว่าป้าต๋อยคนมีเซนส์พิมพ์คำว่ามาวินชาแนล หรือพิมพ์คำว่าอัมพลพิมพ์คำว่าทองแหล่ ป้าทองป้าทิพย์นะครับผมท่านผู้ชมเนาะอ่า
จ้างปัดต่อยนี่แต่พิมพ์เข้าไปว่าปัดต่อย Channel ก็ขึ้นเลยขึ้นมา
ก็ขึ้นเลยครับ
นะครับท่านผู้ชม นะครับ พิมพ์เข้าไปว่าปัดต่อยคนมีเซนหรือปัดต่อย Channel ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
อืม ว่าเป็นยังไงผู้คนส่งให้ลาเข้าอย่างว่าท่านผู้ชม นะครับเพราะว่า เขามักขอเพิ่นกลางแดดกลางหอนๆนั่นคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นยังเมตตาสงสารเนาะ
ศาลปูเพิ่นเมตตาสงสารหมู่เฮาท่านผู้ชมนะครับมาขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ เป็นประมาณนี้ นะครับ ร้อนจริงๆ
แต่ว่าใครเยอะกว่านี้
ร้อนจริงๆ
คนเดินไปอยู่ทาง
ฮะ แมนอยู่แล้ว พูดหนึ่งพูดหนึ่งอยู่ทางลมพูดหนึ่งอยู่ทางแดด อ้าวเจ้าเบิ้งเอาบ่ที่นี่ เออ
เขาหอมได้อาเบ้ย
ฮะ
อย่าเป็นนางตากแดดเด้อฮ้อนเด้
ว่าเป็นยังเกรงใจอ่ะ
แล้วเป็นมาเป็น
ครับผม
บ่แม่นนักกวนเด้ผู้หญิง
เออ
แต่คนเราอยู่เย็นอยู่แล้ว
ถ้ามาดูคนนี้เขาบ่ได้มาหาปูเพิ่นเนาะ
โดนแล้ว เป็นห้องเรียนตรงนี้ไหม เอาวิธีแล้วป่ะ
นี่
ไปละ ไฟฉอกที่ใส่ไฟฉอก ไฟฉอกเป็น นี่ก็ไปยัง ท่านผู้ชม
ระวายลบนะครับ
เดี๋ยว อ่า ไปรีคิวกันปะ
อ้าวก็นั่งเพ่งเบิ่งต้นบักขามจังคนบิดเนาะบิดเสี้ยนแม่อามต้นบักขามมันบิดเป็นเกลียวไปเลย
แม่
โอ
ใช่ครับพี่จัง้
มันเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์มาแปลกมากเลย
แม่ แม่
อัศจรรย์มาก
ธรรมชาติสร้างมากเลย
เอาเห็นว่าสถานเป็นแบบต่างแบบว่าเนาะ
แม่ มาท่านผู้ชม มาบอกกล่าวพร้อมกันนะครับกับศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมา
ไปนะครับท่านผู้ชม
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สาธุ
สาธุสาธุเด้อ
สาธุครับ
สาธุเด้อ เจ้าปู่ตาผาขาว วันนี้ลูกหลานนุ่มอามคนเดิมมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเส้น พร้อมด้วย เอฟ ซี ที่เพิ่นเบิ่งปูอยู่ตอนนี้เนี่ย วันนี้มาขอโชคขอลาภปูมาได้บ่ได้มาหาปูนี่โดนเติบแล้ว
หลายงวดแล้ว
แต่แต่โต๊ะหาย
อืม
เออแล้วปูเด้อ เอาถ้าปูอยากได้โต๊ะขึ้นหรือว่าอยากได้โต๊ะไหมหรือว่าบ่ถือซ่าไอ้คนที่ไปลักไปเนี่ย กระจัดงวดลงเป็นงวดนี้ไปโลดเอาสามตัวตรงๆแบบว่าต้องกลับเด้อปูเด้อ
แม่ครับ ชอบเลยครับ
ขอโชคขอลาภงวดนี้เพราะว่า ทุกคนนี่ที่เพิ่นติดตามที่เพิ่นเบิ่งลูกหลานทุกๆช่องเนี่ย เพิ่นตั้งหน้าตั้งตารอขอโชคขอลาภปู หวังว่าปูเนี่ย สิโปรดภายเมตตาเพิ่นได้สามตัวตรงๆเพราะว่าลูกหลานมาขอปูก็คือเลขธูปกับเลขเซียมซี่ หรือปูอยากจะได้ศาลไหมมองนี่ไหม หรือว่าอยากให้ท่านผู้ชมที่เพิ่นได้โชคได้ลาภจากปูเนี่ย มาบูรณะสร้างหมองนี้พื้นที่หมองนี้ให้มันใหม่ๆเจริญรุ่งเรืองเด้อปูเด้อเอาสามตรงๆเด้อปูเด้อสาธุ
สองหา
สอง
สองหา
แม่สองหาถามว่าสองหาสองเก่า เห็นปะ
เป็นตัวหาเป็นทั้งแปดทั้งเก้าก็ได้
สอง หาสองเก่า
เป็นสามตัวเลยพวกหาคนนึงก็เป็นหาคนนึงก็เป็นแปดคนนึงแปดคนนึงเป็นเก้า
ผมมาบอกอีกที
เออเดี๋ยวไปเบิ่ง ดูภาพท่านผู้ชมไปเบิ่ง ที่นี่ ทำไมเคยเคยให้โชคให้ลาภ
แมนเขาตรงๆอาวิน
เขาหลายงวดดิ
ท่านผู้ชมจริงๆนะท่านผู้ชม เคย
แขนแม่นางกวัก
อยู่แขวนแม่นางกวักเคยให้โชคให้ลาภมาสามตรงตรงนะท่านผู้ชมนะนะครับเคยจริง ไปเก็บเพิ่มความแดดซองแห้งให้ท่านผู้ชมเพราะว่ากล้องบางทีกับทนมาไหวกับมีเดเออนะครับผู้ใดมีกล้องนี้ก็ส่งมากันเด้อ <laughs> นะครับ เอาเดี๋ยวจะให้ป้าต๋อยเขย่าเซียมซีนะครับ ปังๆเด้ออร่อยนะ
อามโมยครับขอว่าโอมีฮอนเลยอามนะขอมาอีก
บอ ไข่ปูเพิ่นได้หูว่าเฮา
โอ้เรียกตัวเลย
แหน่แม่น
อ่าปูปูตาขาวปูสิให้ตัวใดปูหยิบออกมาเด้อเด้อสามไม้สามโตตรงตรงตรงของวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ท่านผู้ชม ครับผม แม่นครับ ครับผม
สามโตตรงตรงแล้วเด้อปูเด้อจ้า
สาธุ โอ้ย โลนเร็วแท้
ลงของมาไว้
หมายแรกนะครับหมายเลขเจ็ดครับ
หมายแรก
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
เจ็ดนะครับเจ็ดนะครับ โอเคหมายเลขเจ็ด
เราอยากไปเบิ่งของก่อนของของครับ
โอเค ต้องนับป่ะ โอ้ หมายที่สองคือโดนไกลแท้ หมายที่สองนะครับท่านผู้ชม หมายเลขศูนย์ครับ
หมายที่สองหมายเลขศูนย์
หมายเลขศูนย์ครับเจ็ดศูนย์ครับผมท่านผู้ชม
เอาเฮ้ยรถทะเบียนรถ
เอา
เอา
เจ็ดศูนย์
เออทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่งทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเจ็ดศูนย์หนึ่งเอาล่ะบัดที่นี่
ตรงกันเป๊ะเลยครับ
รุ่นกันเบิ้งกันนะ
เอารุ่นใหม่ที่สามมั้ง
เบิ้งกันนะเบิ้งกันนะท่านผู้ชมครับ เอาล่ะบัดที่นี่งานนี้มีอึดตึงบ่ เอา แต่เบิ้งเอาแต่เบิ้งเอา ทะเบียนรถได้ปะ
แมนเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เอออาศัย เบิ้งดูอาศัย มาไปมาไปมาไปมาแล้วบัดนี้ดิปึ๊บ
ตัวไหน เป็นยัง หมายก็วางไหน
ฮะ
หนึ่ง
เอา
หนึ่ง หนึ่งวะ
เออ เอา
เออเอา
หนึ่งท่านผู้ชมหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เอาเป็นไปได้จังไหน
หรือเจ็ดศูนย์เจ็ด
เพราะว่าหนึ่งกับเจ็ด
เออ หนึ่ง
ตัวเดียวกัน
พี่น้องกัน
กับเจ็ดตัวเดียวกัน
หนึ่ง
โอ้โห
คนลุกตบมือครับผมท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ตบมือครับหนึ่งครับผม
ของก็เรียกทะเบียนรถอาร์มนะครับ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
เนาะ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันพี่น้องกัน
โอ้บ่น่าเสือ
เป๊ะเลยท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์หนึ่งกับทะเบียนรถเป๊ะเป๊ะเลยนะท่านผู้ชม
หรือเจ็ดศูนย์เจ็ดหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม
แมน อย่าลืมนะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
นะครับ
เมื่อกี้เจ็ดศูนย์เจ็ด
พี่น้องกัน
เจ็ดศูนย์หนึ่งก็ได้
ใช่
เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ
โอ้เป็นไปได้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมั่นครับตบมืออีกครั้งครับ
นะ ถูกแล้วปูเลย
เอาตบมืออย่างนี้
ปังแท้ปังแท้ปังแท้
ตบมืออย่างนี้
ปังตัวมือตัวดีใจ
ตบมือปัง
เขาบอกดีใจครับผม
เออดีใจเอฟซี
ดีใจครับ
ดีใจล่วงหน้าเลย
เพื่อจะได้โชคลาภแล้วโอ้ยสาธุเด้
โอ้ยเนาะ โอ้ยสาธุนะปูเด้
ดีใจล่วงหน้าเลย
อโอ้ย
อสาธุนะปูเด้อตรงกันเป๊ะเลยสรุปกันนะ
โอเคเลย
เออนะครับ
เดี๋ยว
ไป
อามแต่ว่าเอาสังเกตดิอามในรถมาขั้นใดก็ตามถ้าเอามาเขาในเงี้ยด่าเลขออกทุกขั้นเลย
เรียกออกทุกขั้นเลย
ไล่มาตั้งแต่รถพอท้องแรงออกมาเลยรถพอท้องแรงเขาดูรถตู้รถปิกอัพมอไซค์แมน
นะครับ อ่า นะครับ
เออแม่น
วัด
แม่แม่เขาครับ
นะครับท่านผู้ชม
โอ้ยเดี๋ยว
เอาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
ฟังแท้เดี๋ยวจุดยาสูบให้ปู
แต่ว่า
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แต่ว่า อ่าอะไรนั้นไหม
ไม่อย่างว่าจังไหน
ไอเลขเต่าไหม เต่านี่ท่านผู้ชมสังเกตเต่าเด้อที่ก่อนไทยเบิ้งคำมาวิ่งเข้ามาต่อยอ่ะ
แมน
สังเกตเต่าวันนั้นที่เราถ่ายใช่ไหม
ใช่
กำลังถ่ายตัวแรกๆอยู่
อ่า
พอดีเบ่าวชัยมาเจอมันเป็นจังหวะ แบบสดๆได้ไหม
เออ
เออ
เตางับขึ้นกันอีกต่างหากท่านผู้ชมเตาอกหัก
เต่างามท่านผู้ชมนะครับก็เห็น
เนาะบ่น่า
อ่ะ
เต่างามก็เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์ไหมวะเต่า
เชื่อ
แมน
ที่อาวินเราบนเต่าเหล็กเปลี่ยน
เออ
เออเออเออแม่นแม่นแม่น
เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ
เห็นเป็นเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์หรือหนึ่งเจ็ด
เออมีหนึ่งมีเจ็ดมีศูนย์
อย่าลืมเด้อหนึ่งศูนย์นี่ออกตัวนี้หนึ่งศูนย์
หนึ่ง นะครับท่านผู้ชม เป็นไปได้นะครับ
นะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวกลับกล้องไปหันไปดูดีกว่า
โอ้ดี
เอาสาธุเด้อปู่เอ้ยลูกหลาน
ดีใจแห้งผมขี้ลุกเลยอ่าดีใจแห้ง
นะครับ
จุดยาสูบให้
แมนแมนแมน ไปท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวกลับกล้องไปดูนะครับท่านผู้
อ่า
ค่ะ
ชมนะครับ
ไปเนาะค่ะ
ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันว่าเลขธูปไม่หมดอยากอาจารย์บ้างดิ
มานะครับท่านผู้ชม
อืม
เลขธูปมันไป
เอาใหม่เบิร์ดเหรอต้น
เอาใหม่เบิดแล้ว เอาคือเอียงจังซั่นแสดงว่าล่ม
เดี๋ยวต้องท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมโอ้ยท่านผู้ชมขอลุกดูดิ
ล่ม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 เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะท่าน
เดี๋ยวดูเลขทูบก่อนนะครับทูบไม่หมดแล้วทูบเป็น
เลขสิบ
ผู้ชม
สีเอง
สี่นะครับ
อืม
เจ็ดศูนย์หนึ่งตรงตรง
ตรงกับเลขรถ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะ
ตรงกับทะเบียนรถ
ตรงทะเบียนรถเลย
เป็นหกเก้าศูนย์หรือเปล่าแต่แต่ว่าศูนย์ตัวที่ไทยมัน
หืม
เป็นไงอ่ะ
มีตัดคือคล้ายๆครับ
หืม
โอ้เอาตอนพาไปบ้างไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมันลมก่อนดิ
เออ เป็นศูนย์เก้าหกหรือหกเก้าศูนย์นะครับท่านผู้
เอา
อ่า
ชม อ้าวตามนั้น
อืม
ครับท่านผู้ชมเนาะ
นะครับ ตามนั้นนะครับเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สายที่เขาเห็นไอ้ที่เขาบอกว่าจะให้เบิ้งไหมอาวิน
นี่ครับนี่นี่นี่
แต่กำลังไม่นักวักไปเป็นเบิ้งกันนะ
แม่นั่งควักแม่นั่งควัก
ที่เขาเห็นกันไหมเบิ้งหันไหม
แม่แม่อามนี่
อืม
ที่เขาเห็นเป็นออมหมอเห็นเป็นสองหาบอลลึงเลยที่เอาไปคายที่ยัง
เอา
เออนี่
เห็นไหม
หืม
นะครับ
ครับสารบุตรนี่นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ผมเห็นเป็น
แดดเนาะค่ะ
เออ ที่อย่างนี้เป็น
นี่เลขธูปเนาะค่ะ
สองห้าหนึ่งบอกครับคือสองสองเก้าหนึ่ง
หกเก้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมหกเก้าศูนย์
อืม ใจอ่าเบิ้งกันเลย
อ่ะประมาณนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ
เห็นบ่
เอออามอามยืนยืนบังแดดบ้างเออนี่นี่นี่
เลขธูป หึ
อ่าอยู่บางแดดให้
อามสตี้ต่อยนี่แล้ว
เป็นเป็น
ต่อยบ่
อืม
มาเยี่ยต่อยบ่เออนี่
อ๋อ
เนาะค่ะกับปูตาผา
เอิ้นผิดบ่
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนครับ
ขาวเออ เออให้อามยืนก็
เอิ้นผิดบ่ เอิ้นผิดหรือเอิ้นต่อย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะยืนบังแดดเนาะค่ะเนาะ
บังแดดโอ้แดดซอง
เลขทูบนะครับ เลขทูบนี่อา
โอ้แดดแดดซอง
อืม
มันเป็นหกเก้าศูนย์เด้
เป็นหกเก้าศูนย์
ถ้าเข้าศูนย์บ่เลขถูก
หกเก้าศูนย์หรือ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม กระเป๋าเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์
สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภก็ให้
หรือเป็น ศูนย์เก้าศูนย์เอางี้ก็แล้วกันหกเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
สามโตตรงๆปังๆเลยเด้อปู่เอ้ย งวดนี่งวดสิมานี่
นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นตัว
สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่
สองห้าเก้าหรือ
ขอให้ปู่โปรดเมตตาสงสารลูกหลาน
กล่องโมไดชันนะครับ เป็นเลขมั่ว
ขอเลขไทายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย
ท่านผู้ชมเห็นตัวนั้นก็
นี่ครับ
นะครับท่านผู้ชมตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
บอกกล่าวขอพรปู่
นี่
โปรดใช้
ท่านผู้ชม
เนาะค่ะเนาะ
นะครับผมนะ
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
นี่ครับกับปู่ตาผาขาวนะครับท่านผู้ชม
ลูกหลานเนี่ยมี โอกาสได้มีบุญวาสนามากราบไหว้ขอโชคขอลาภน้ำปูนี่
ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับ
ก็ขอให้
อ่า นี่ผม ผมเบิ่งกันนะ
สามโตตรงๆดังๆปังๆเลยเด้อปู่เอ้ย
ที่เอาหัวเพิ่นประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ว่า จะเป็นเก็บดูเป็นส่วนนี้ครับ
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่ง นางอยู่เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็นเลขขึ้นอยู่แขนเจ้าแม่นางกวักเนาะ
คล้ายๆเป็นสองหาบ่ เลขขึ้นแขนเพื่อนไหม
ปู่ตาผ้าขาวนะครับ
เนี่ย ดูเหมือนคล้ายๆเป็น
ขอโชคขอลาภขอพรนะเด้อ
สองห้าหรือศูนย์ห้าเก้าหรือเปล่าที่เห็นกันเนี่ย
เอาหนุ่มอามเห็นเป็นหยังบอกเพิ่นเลย
ถ้าว่าสองห้ากับศูนย์ห้าเก้า ก็บ่หมดเบิ่งบ่คือกันนะ
สองหาเก้าหรือศูนย์หาเก้าบ่
สองห้าเก้าหรือศูนย์ห้าเก้าหรือ
อืม
หรือสองห้าแหละท่านผู้ชมประมาณนี้
อามเห็นเป็นสองห้าเก้าหรือ
กับประมาณนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมน
หรือศูนย์ห้าเก้าครับ
หรือศูนย์ห้าเก้า
อืม
เอ้า
เอา
มันก็ต้องเลขถูกต้องที่บ้านเทียมเทียมทางบ้านนี่
หึ เอา
เออ
บอกว่าถ้าถ้าว่าหากับหกยุงทั้งหาเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์
เออ
เออ
กับศูนย์ห้าเก้ามันก็ตรงกันเป๊ะต้องกันนะ
อ่ะเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะกับ
เอาละ
เอา
อีเดียวอาวิน
ศาลเจ้าปู่ตาผาขาว
ตรงกันสองอ่า
เทียมบอกมาหันไหม
เนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ละจุดแม่น
เออ
เอา
เทียมบอกว่าคล้ายๆเลขทูปถ้าว่าหกเก้าศูนย์ของทั้งทั้งมันติเป็นคล้ายๆก็ยังหาเลย
โอ้ตรงๆกันเลยแม่นบ่
เอออีหลี อีหลีท่านผู้ชม นะครับ
อืม
เห็นตรงๆเลยดิ
เลขทูบนะ
ตามนั้นนะครับก็เป็นความเชื่อ
อ่ะ
อืม
ส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชม
ก็ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องพามาดูต้น
กับศาลปู่ตาผาขาวเนาะค่ะแต่ว่าต้นมะขามใหญ่อยู่ข้างหลังศาล เป็นคือจัง อืม ต้นมะขามใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าปู่ตาพระขาวนะครับงวดงวดนี้มาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่านผู้ชมนะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีโชคลาภท่านผู้ชมนะ ศาลเจ้าปู่ตาพระขาวนะครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชม
มี
เป็นต้น ต้นมะขามพันปีหรือร้อยปีนี่
นั่นไงไม่ไหวเห็นว่าเป็นเกลียวขึ้นเลย
เนาะต้นใหญ่ เออเป็น
คล้ายๆว่าคนติดเสีย
เห็น แมน
นะ โอ้แปลกมากเลยครับท่านผู้ชม
อืม
มาย่ำไหนผมก็อัศจรรย์ใจ
ลังเทียเหลียวเบิ่งคือจังเป็นอีหยังเกี่ยวคือจังงูจังอันนี้ไหม
เออ มัน อืมนั่นแหละประมาณนั้น
คือจังงูใหญ่หรือเป็นอีหยังเกี่ยวพันต้นมะขามขึ้นไปจังซี่ไหม
แม่น นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยแต่ว่าโอ้ย ด้านหลังก็เป็นตาย้านเนาะนี่คันมายามมายามคืนตอนนั้นแต่พ่อเสียงอิหยังตึกตักตึกตัก
อืม
โอ้ย เป็นตาย้านเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปเนาะค่ะ
เลขธูปเลขเลขเซียมซี่ต่างๆต่างๆนะครับ นะครับท่านผู้ชมไปเบิ่งไปเห็นแต่เขา
นี่นะ กับศาลปู่ตาผ้าขาว
แง่กันแล้วนะครับ
อันเนาะค่ะเลขธูปเลขเซียมซีท่านผู้ชมก็ได้ เห็นได้เบิ่งกันแล้วเนาะค่ะเนาะเลขเซียมซีก็
โอเคครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เป็นเจ็ดเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเนาะค่ะซึ่งตรงกันกับทะเบียนรถของหนุ่มอามที่ขี่มามื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปเลขเซียมซีก็ได้เบิ่งได้แยงแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิได้กราบ
ผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มากนะครับ สุขภาพแข็งแรงเดินทางไกลๆ
ลา เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้าน
ขอให้
พร้อมทั้งสิลาปู่ไปนำเนาะค่ะเนาะ
ขอให้โชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหก
ก็ ขอให้ท่านผู้ชมเอฟซีทุกทุกท่าน
กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหก
โชคดีร่ำรวย ปังๆไป
สิบหกนะครับท่านผู้ชม
กัน
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้
ไปทุก
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต๋อยคนมีเซน
ผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเส้นหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลเนาะค่ะ
ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทีมงานอีกสามช่องด้วยนะครับ
พอท้องแลคนเดิมน้ำเนาะค่ะเนาะ
คน และป้า ชาแนลนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวย
สวัสดีครับผ มโชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับ
ปังปังไปกับศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ